ยินดีต้อนรับสู่MotorMindจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนรักรถยนต์ ผู้หลงใหล ในนวัตกรรม และผู้ชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ ที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเครื่องยนต์ทรงพลังการออกแบบแห่งอนาคต และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังนิยามยานพาหนะของวันพรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมแล้ว มารู้จักกับ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่ หมดจดรถกระบะที่ผสมผสานพลังความหรูหรา และความชาญฉลาดไว้ในคันเดียว Toyota Hilux เป็นชื่อที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความทนทานแข็งแกร่ง และเชื่อถือได้มาโดยตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามัน เป็นรถกระบะที่คนทั่วโลกไว้วางใจ ในทุกสภาพถนนแต่ในปี 2026 Toyota ได้ยกระดับ Hilux ไปอีกขั้น ด้วยรุ่น Hilux Travo รุ่นนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่คือการปฏิวัติในวงการรถกระบะอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์อนาคต เครื่องยนต์ไฮบริดทรงพลังและภายในที่หรูหราเหมือน SUV ระดับพรีเมียม Hilux Travo 2026 ถูกสร้างมาเพื่อครอบครองทุกเส้นทาง พร้อมมอบความสบาย และความประหยัดที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่แรกเห็น Hilux Travo ดึงดูดทุกสายตาด้านหน้ามาพร้อมดีไซน์ที่ดุดัน และสง่างาม กระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดที่คมเฉียบ ให้ลุคที่ทั้งแข็งแกร่ง และล้ำสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่หมด ให้ดูสปอร์ตและเพรียวลงมากขึ้น เส้นสันตัวถังดูโค้งมนแต่มีกล้ามเนื้อเพิ่มความมั่นใจ และความสมดุลล้ออัลลอยใหม่ ขนาด 18 และ 20 นิ้ว เพิ่มความเท่และพรีเมียม ให้กับรูปลักษณ์โดยรวม วิศวกรของโตโยต้าไม่ได้ให้ความสำคัญแค่ดีไซน์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังพัฒนาโครงสร้างใหม่ ให้เสถียรและควบคุมง่ายขึ้น Hilux Travo 2026 ใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นเดียวกับ Land Cruiser 300 และ Tacoma ใหม่ ซึ่งทำให้รถมีความแข็งแรงมากขึ้น ลดการสั่นสะเทือน และเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ไม่ว่าคุณจะอยู่บนภูเขาทะเลทราย หรือทางหลวงรถคันนี้จะมอบการควบคุมที่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ขุมพลังของ Hilux Travo 2026 เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ Toyota เปิดตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตร ที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด 326 แรงม้า และแรงบิด 630 นิวตันเมตร พลังจากมอเตอร์ไฟฟ้ามอบแรงบิดทันทีทำให้เร่งได้ไวในขณะที่เครื่องเทอร์โบช่วยให้มีพลังต่อเนื่องในทุกช่วงความเร็ว ถึงแม้จะมีกำลังมหาศาลแต่ระบบไฮบริดยังช่วยประหยัดน้ำมัน และลดมลพิษถือเป็นการผสมผสานระหว่างความแรง และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับสายลุย Hilux Travo 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อขั้นสูงมีโหมด Multi Terrain Select Diff Lock หลัง และช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพพื้นถนนไม่ว่าคุณจะปีนหิน หรือวิ่งบนเส้นทางโคลนระบบควบคุมการยึดเกาะอัจฉริยะ และระบบช่วยลงทางชัน จะทำให้คุณมั่นใจได้ตลอดทางความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และมุมไต่ลงดีขึ้นทำให้มันพร้อมสำหรับทุกการผจญภัยอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Hilux Travo คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา ในทันทีวัสดุภายในเป็นแบบ Soft Touch คุณภาพสูงมา พร้อมไฟ Ambient และเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระเพิ่มความสะดวกสบายสูงสุดแผงคอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัส ขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้านหลังพวงมาลัยคือหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้วที่สามารถปรับแสดงข้อมูลได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการนำทางข้อมูลระบบไฮบริด หรือโหมดการขับขี่ โตโยต้ายังเพิ่มระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่ควบคุมด้วยเสียง และเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ปรับอุณหภูมิท่านั่ง และเส้นทางอัตโนมัติตามความชอบของคุณระบบเสียง JBL แบบ 10 ลำโพงให้เสียงคมชัดรอบทิศทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านความปลอดภัย Hilux Travo 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุด มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมมุมมองพิเศษสำหรับการขับออฟโรดเซ็นเซอร์ตรวจจับถูกปรับปรุงให้ทำงานแม่นยำและครอบคลุมยิ่งขึ้น ภายในยังมีเบาะปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็นแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หลายจุด และระบบปรับอากาศแยกโซนเบาะหลังได้รับการขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้น พร้อมมุมเอนที่มากขึ้นสำหรับความสบายในการเดินทางไกลหน้าต่าง หลังเป็นระบบไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกทันสมัย ส่วนกระบะท้ายก็ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดมาพร้อมระบบเทเกตแบบมัลติฟังก์ชัน มีช่องจ่ายไฟที่เกี่ยวของและโต๊ะพับสำหรับทำงานกลางแจ้งพื้นกระบะบุด้วยวัสดุคอมโพสิตที่ทนต่อรอยขีดข่วนและแรงกระแทก บนถนนจริง Hilux Travo ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองไวระบบไฮบริดทำให้สตาร์ทรถเงียบและมีแรงบิดทันทีระบบเบรกแบบชาร์จพลังกลับ Regenerative Braking ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงทำให้ขับในเมืองได้ง่ายแม้ตัวรถจะใหญ่ โตโยต้าจะมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งรุ่นดีเซล ปกติรุ่นไฮบริด และในอนาคตอาจมีรุ่น PLUG-in Hybrid หรือแม้แต่รุ่นไฟฟ้าล้วน ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญของ Hilux สู่ยุคพลังงานสะอาด สิ่งที่ทำให้ Hilux Travo โดดเด่น ไม่ใช่แค่สเปคแต่คือคาแรคเตอร์ของมันรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อคนที่ทำงานหนักแต่ก็ให้ความสำคัญกับความสบายคนที่ต้องการพลังแต่ก็ห่วงสิ่งแวดล้อม และคนที่ต้องการยานพาหนะที่พร้อมลุยทุกอย่างแต่ยังคงมีความหรูหราและชาญฉลาด ในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ระบบไฟฟ้าโตโยต้าแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาไม่ได้หมายถึงการเสียเอกลักษณ์ไปแต่คือการยกระดับให้ดียิ่งขึ้น Hilux Travo 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตที่รวมความแข็งแกร่งความฉลาดและความยั่งยืนไว้ด้วยกัน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่นี้ มันคือการผสมผสานระหว่างพลัง และความหรูที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยด้านล่าง ขอบคุณที่รับชมโมเตอร์มันช่องที่รวมทุกเรื่องของนวัตกรรม และความหลงใหลในโลกยานยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และข่าวสารล่าสุดจากเราแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขับขี่อย่างชาญฉลาดปลอดภัย และสนุกไปกับทุกเส้นทางกับโมเตอร์มัน